เริ่มต้นจะพาไปที่ทำเนียบรัฐบาลกันหน่อย เพราะว่าตอนนี้ต้องใช้คำว่าผวากันได้เลยนะคะ ทั้งรัฐมนตรีเองรวมถึงผู้สื่อข่าวและผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะเมื่อวานนี้มีข่าวแจ้งมาค่ะบอกว่าตำรวจที่นำรถของคุณอุตตมะติดเชื้อโควิด-19 ได้รับการยืนยันได้รับการตรวจแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็เลยร้อนไปถึงคุณอุตตมะว่าเอ๊ะจะสุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 ด้วยหรือไม่ แล้วคนก็เลยย้อนไทม์ไลน์คุณอุตตมะว่าทำงานที่ไหนบ้าง ภาพนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเองค่ะ ยืนอยู่ใกล้กับท่านนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุ แล้วก็คณะรัฐมนตรีอีกหลายท่านเลยนะคะ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยโดยคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่าเพิ่งทราบว่าตำรวจซึ่งนำรถของคุณอุตตมะสาวนายนติดเชื้อโควิด-19 จากการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจคนดังกล่าวมาทำงานเมื่อวันพุธที่ 11 มีนาคม เพียงวันเดียวเท่านั้น จากนั้นก็หยุดไปแล้วก็ไปพบแพทย์ แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด-19 ส่วนคุณอุตตมะก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน พอทราบเรื่องปุ๊บก็ไปรีบหาคุณหมอทันที ตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ 14 วันแล้วนะคะ โดยจะทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก็วิดีโอประชุมผ่านทาง conference ค่ะ ซึ่งผลการตรวจเนี่ยจะออกมาภายใน 48 ชั่วโมง ตอนนี้อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่เลยว่าแล้วคนที่ติดเชื้อล่ะ หรือว่าติดเชื้อกันแล้วจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอาจจะไม่รู้ตัวด้วยหรือไม่ นี่แหละค่ะ ยืนใกล้ยืนติดแบบนี้หลายคนเป็นห่วงคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งล่าสุดคุณอุตตมะเมื่อวานนี้สักประมาณ 3 ทุ่ม ชี้แจงข้อมูลผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ บอกว่าจากที่มีข่าวว่าผมอาจจะติดเชื้อโควิด-19 ขอชี้แจงข้อเท็จจริง จุดเริ่มต้นมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่รถนำแล้วก็เป็นรถคนละคันกับรถที่ผมนั่งด้วย ซึ่งตำรวจท่านนี้มาทำงานเพียงวันเดียวคือวันที่ 11 มีนาคม จากนั้นก็ไม่ได้เข้าปฏิบัติงานอีกเลย ต่อมาภายหลังทีมงานแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าว เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ เนื่องจากพบว่าติดเชื้อโควิด-19 คุณอุตตมะบอกว่าขอย้ำนะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าว ไม่ได้นั่งอยู่ในรถคันเดียวกับผมเวลาเดินทางตามที่ปรากฏในข่าว แต่ว่าตำรวจท่านนี้ปฏิบัติหน้าที่ในรถนำทางค่ะซึ่งคุณอุตตมะหลังจากที่ทราบเรื่องก็รีบไปตรวจที่โรงพยาบาล แล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางก็คือการกักกันตัวทันที 14 วัน จากนี้ก็จะมีการทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ ซึ่งผลเนี่ยจะทราบภายใน 48 ชั่วโมง พร้อมกับขอยืนยันว่าผมและคนใกล้ชิดทุกคนได้ปฏิบัติตามแนวทางของทางกระทรวงสาธารณสุข หลังจากที่ทราบเรื่องทันทีตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันนะคะว่าคุณอุตตมะติดเชื้อหรือไม่รอผลการยืนยันจากคุณหมออีกทีหนึ่ง 48 ชั่วโมงค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ